นี่ทั้งสองสามารถ
สวัสดีครับ จากช่องจ่าใจ M1 วันนี้ตอนนี้เวลานี้
ซอยกัน
รายงานบรรยากาศ
ไปผู้สัญจรจากมา
บุญพระเวท
ให้มาแวมาทำบุญซอยแม่
ของสามหมู่บ้านบ้านนาอุดมสะอาดนาเจริญ
เกิดศรัทธาพี่น้อง ร่วมกัน
ดูครับบรรยากาศครับจับสลากก็
ไปผู้มากันไว้ปัจจัยอันประเสริฐจะได้เป็นคำ ท่า ปัจจัยท่านถึงตัว ตัวสำคัญ พ่อใด
ไม่ขามาว่อ ไม่ขามาว่อ
มาไป แห่งสว่าง ตัก โอ้ยมาแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ทำบุญทุกท่านแม่ดวงจันทร์โสภาผู้เพิ่นโมทนาเพิ่นทำเป็นจำนวน100 บาทผู้ขอให้เพิ่นมีอายุยืนยาว
โอ้
สุขภาพกาย
หัวไงออก
อย่าได้เจ็บได้ป่วยอย่าได้ไปหาตายหายไข้หายป่วยเป็นอะไรโศกมา
ไปแล้วก็โชคดีแท้
ให้ความเจ็บไปแต่ บางมัน
โอ
อย่าได้
้
พ่อที่หน้า
เห็นจนข้างหลัง
เรื่อง ที่แห้งสุขภาพแข็งแรงเท่านั้น
คุณแม่วันหน้าเพิ่นได้มาโมทนาให้เป็นปัจจัย100 บาท ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมนังใจนึกเด้อแม่เด้อ ท่านเจ้าทำกันสร้างสวนมอนให้ดีปงเด้อแม่เด้อมอนให้แพ้ใส่ดวงสุขเรื่อยพองสาว ขั้นถึงเข้ายังหน่อยนอนสามหรือนอนสี่เด้อแม่เด้อแพ้เขาโปกมีไหวตัวดวงยาสีลง ยาได้เทลงทิมปลายสารมอนกีกากมอนกากซากและมอนโตโตน้อยยาสูมี ให้ตัวพี่นอตัวโปโตเงาเงาป้องห่างห่างใส่ไก่ต่างห่างเฮียนไก่ผู้บ่มี
ชมบรรยากาศ กันยาวๆ
ให้มีท่าสีจานท่าสาใส่สวงขวงหมู่ญาติพี่น้องญาติได้นำโฮม บ่ว่าแต่พี่เลี้ยงมอนสัพพสิ่งนอสันใด
ดูผู้คนที่มาร่วมงานนะครับผม
ของอยู่ในเงียนสารตาบุญทั้งเหรียญดง
มาจากทุกถิ่นทุกที่
ทั้งหมอนเท่าหมอนลายและสาดเพียห่ออ่อมกอมกันแป้งพันไว้ตั้งแต่โดน
โควิดก็ไม่กลัว
หนูจะได้มากัดยำทำลายให้มันมุนเด้อแม่เด้อ ให้มันปอดนั้นอ่อยซอยกันดีได้ อยู่ผู้แนว
สิมาถ่ายวิดีโอ ถ้าได้รางวัลใหญ่บัดนี้
เรากำลังรับรางวัลสลาก จับ 100 ครับผม
เอาไว้ปีหน้า ไว้ปีหน้า
โอ้โห ว้าว นี่ครับ 100 ครับ
นี่ก็ช่วย นี่ก็ช่วยนะ